ชายคนหนึ่งตื่นตะลึง เมื่อเขาเห็นว่า ทันทีที่เขาหย่อนโคมไฟลงไปในหลุมลึก พลังอันมหาศาล ดึงเขาลงไปทันที เมื่อเขาดึงเชือกกลับขึ้นมา มีไหผูกติดอยู่ แอลมันเต็มไปด้วยทองคำ ชายคนนั้นเข้าใจทันทีว่า ตราบใดที่เขายังคงส่งโคมไฟลงไป เขาจะได้ความมั่งคั่งไม่รู้จบ เขาจึงรีบไปที่เมือง เพื่อซื้อโคมไฟ ระหว่างนั้น ภรรยาของเขาพบกระดาษใต้ไห ซึ่งเขียนว่า ส่งของลงไปอีก ที่บ้านไม่มีโคมไฟเหลืออยู่ ทั้งสองมองไปที่ไก่ที่อยู่ใกล้ๆ และตัดสินใจส่งมันลงไป เมื่อดึงเชือกขึ้นมา มีไหขนาดใหญ่ผูกติดอยู่ เต็มไปด้วยทองคำอีกครั้ง คราวนี้ กระดาษเขียนว่า นำสิ่งที่มีค่ามากกว่านี้มาแลก ขณะนั้น ชายคนนั้นกลับมาพร้อมรถเข็นเต็มไปด้วยโคมไฟ เขาร้อนใจ ส่งโคมไฟทั้งหมดลงไปโดยไม่รอช้า แต่เมื่อดึงเชือกขึ้นมา โคมไฟทั้งหมดยังคงผูกติดอยู่เหมือนเดิม ชายคนนั้นโกรธมาก รู้สึกว่าถูกหลอก เขาบอกภรรยาว่าให้ส่งเขาลงไป เพื่อที่เขาจะได้นำทองคำขึ้นมาเอง แต่เมื่อภรรยาดึงถังไม้ขึ้นมา ชายคนนั้นหายไป และถังนั้นเต็มไปด้วยอิฐทองคำ คราวนี้ กระดาษเขียนว่า ส่งสิ่งที่มีค่ามากกว่านี้ลงไปเรื่อยๆ ในขณะนั้น ทั้งสองมองไปที่น้องชายที่ป่วย เพื่อทองคำที่มากขึ้น ภรรยาไปที่เมือง เข้าไปหานายอำเภอ และพูดถึงการส่งศพที่ไม่รู้จักลงไป ด้วยความโลภในถุงทองคำ นายอำเภอตกลงทันที แต่คืนนั้น บนผนังบ้านของพวกเขา มีคำเขียนปรากฏขึ้นทีละคำ เขียนว่า อย่าปล่อยให้บ่อหิวโหย ภรรยาตกใจกลัวอย่างมาก หากเธอไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ บ่อนั้นจะไม่ปล่อยพวกเขาเช่นกัน